ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มต่อเนื่องเป็นวันที่ สิบสาม แล้วนะครับ ก็ทำให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอาหารนั้นคาดหวังให้หน่วยงานรัฐพิจารณาผ่อนปรนบางมาตรการ โดยเฉพาะการขยายเวลาเคอร์ฟิวเพื่อให้มีเวลาขายมากขึ้น และพร้อมที่จะปฏิบัติตามการป้องกันเชื้อ โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างของผู้ใช้บริการกัน กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบริเวณหน้าประตูช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ยังคงเปิดร้านให้บริการประชาชนแบบซื้อกลับบ้านนะครับ แต่ว่าลูกค้านั้นลดลงไปมาก แม่ค้าข้าวมันไก่และข้าวขาหมูบอกว่าหลังการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และรัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกจากบ้านเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะครับ ก็ทำให้ยอดขายนั้นลดลงกว่าร้อยละเก้าสิบ แม้ว่าขณะนี้ยังขายได้บ้าง แต่ก็รีบเก็บร้านกลับบ้านก่อนเวลาที่กำหนด แต่ว่าหากสถานการณ์ดีขึ้นก็อยากให้รัฐบาลนั้นผ่อนปรนบางมาตรการ ซึ่งผู้ค้าพร้อมจะให้ความร่วมมือในการป้องกัน โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างทางสังคมและลดจำนวนโต๊ะลงครับ
ก็คงต้องให้ลูกค้านั่งทาน ถ้าจะนั่งทานที่นี่ก็คือต้องเว้นระยะห่าง อาจจะจะจะเคยสิบโต๊ะ อาจจะเหลือสักสี่ก็คือเราต้องลดปริมาณลง แต่พยายามเน้นให้กลับบ้านดีกว่า ให้ให้ซื้อแล้วกลับไปทานบ้านกันดีกว่า เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองตอนนี้ เพราะทุกคนกลัวหมดค่ะ แม้แต่ลูกค้ามาซื้อก็ยืนกันห่างๆไม่มีใครยืนใกล้อะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม โดยยอดรวมยังอยู่ที่ สี่สิบ คน และก็เสียชีวิต หนึ่ง คน ซึ่งผู้ติดเชื้อรักษาหายทยอยกลับบ้านอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดเชียงใหม่เตรียมนำข้อมูลมาพิจารณาและประเมิน หากสถานการณ์ยังดีขึ้นตามลำดับจนมั่นใจในระดับหนึ่งก็อาจจะมีการพิจารณาผ่อนปรนบางมาตรการ เพื่อไม่ให้กระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนนะครับ ขณะที่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าต่างก็เห็นด้วย และก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง เพื่อป้องกันยับยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ